สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาเห็ดปวกพี่น้อง เลาะหาหลายหม่องเลย ยังบ่เห็น แต่ว่ามาเห็นหม่องนี้พี่น้อง หม่องเก่าวานนี้เนาะ มาจอบเบิ่งหม่องเก่าพร้อม แล้วก็สิหาหม่องใหม่พร้อม ยังเหลืออยู่พี่น้อง มันยังเป็นจูมเด้วานนี้ มื้อนี้เป็นดอกเลย มาลุ้นนำกันพี่น้อง เขยหล่าสิหมานส่ำใดมื้อนี้ วานนี้ได้เต็มกะต่าตัวนี้เนาะ มื้อนี้สิหมานส่ำใดพี่น้อง ลุ้นๆนำกันพี่น้อง นี่ยังอยู่ ยังอยู่นี่ เก็บบ่หมดพี่น้องเอ้ย วานนี้ มันยังเป็นจูมน้อยแล้วมันบ่เห็นมัน มาเห็นมื้อนี้ก็เอามื้อนี้พี่น้อง มานๆ มานๆนำกันพี่น้อง ตัวดอกมันนี่เอาสั้นๆซะ วานนี้หมู่ใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เหลือแต่วานเนาะ จักสิได้หลายส่ำใด รอลุ้นนำกันพี่น้อง รอบสุดท้ายแล้วแหละพี่น้องเอ้ย คิดว่าฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ น่าสิเป็นรอบสุดท้ายของปีแหละ เห็ดปวกก็ได้ รอลุ้นเบิ่งว่าสิเห็นหมู่ใหม่บ่ เก็บตกวานนี้ไปก่อนเนาะ หมู่ที่วานนี้เก็บบ่หมด โอ้ย แตก คิดว่าเก็บคักเลยได้พี่น้องเอ้ย มาแล้วมันก็ยังอยู่เนาะ ยังงามๆเลย ป๊าด พี่น้อง ดอกเทียน หรือว่าดอกสีดินพี่น้อง โอ้ย หลายอีหลีหลอ โพดโพพี่น้องเอ้ย เต็มเลย ไปหาเห็ดนี่ ย่างผ่านตลอดพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีแต่หม่องนี้เนาะ แถวบ้านเฮานี่ โอ้ย เต็มห้วยเลย หลายหลาย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าให้เขยหล่าเอาไปเฮ็ดแนวใดเนาะ เอาไปเก็บไปหม่าใส่ข้าวบ่พี่น้อง หม่าแนวใดเนาะบาดนี้ เอาไปเลยยองๆ หม่าใส่ข้าวหรือบ่ หรือเอาไปเลยปะใส่กับข้าวโลด บ่เคยพี่น้องเอ้ย แต่สิลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ เอาไปแล้วยองๆ ใส่ข้าวบ่ หรือว่าแช่ลงใส่กันโลดแล้วมันออกสีโลดบ่ แต่เห็นอยู่ในคลิป เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เคยจักเทื่อ กับปีก่อนๆ น่ะเห็นสาวจ่อยลาวเก็บไปแต่บ่เห็นลาวเฮ็ด บ่ได้ไปขึ้นเบิ่งลาวเฮ็ดเนาะ แต่เห็นลาวเก็บไปอยู่ คันอยู่บ้านเฮานี่หลายโพดพี่น้องเอ้ย บ่ได้อึดเลย เบิ่งเขยหล่าก็สิเก็บเอาไปเบิ่งเนาะ สิไปลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นอะไรเนาะ หลายดีเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ อยู่ในป่าดอกสีดินเลย หลายโพดอีหลีหลอ เก็บใส่กระสอบก็ได้ เป็นกระสอบ บ่แล้วเลย หรือว่าเด็ดเอาแต่ยอด เด็ดเอาแต่ดอกมันบ่พี่น้อง หรือเอาไปทางก้านมันบ่พี่น้อง เอาไปทางอันนี้บ่ หรือว่าเด็ดไปแต่ดอกมัน เวลาไปแช่ก็แช่นำกันหมดเลยบ่ แช่ทั้งก้านเลยบ่ หรือว่าเด็ดเอาแต่ดอกมันแช่เนาะ เพราะว่าสีมันนี่น่าสิอยู่ดอกมัน อยู่ก้านมัน มันมีสีอยู่บ่ บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันมีหรือบ่มีเนาะ สิเต็มเลย เอาทางขวาก็มี ทางซ้ายก็มี มีอยู่คู่หม่อง อยู่บ้านเฮานี่เขาเจ้าเอิ้นดอกเทียน กำหนึ่งนี่ก็จักว่าพอแล้วบ่จักเนาะ เอาไปหลายๆโลด โอ้ ทางพู้นงาม ทางนี้มันจะเฒ่าเนาะ ทางพู้นงามอีหลี ทางหลังพี้ โอ้ย กลับมาเอาทางหลังก่อนพี่น้องเอ้ย งามอีหลีทางนี้ ทางนั้นมันดอกเฒ่าแน่ เวลาเฮากินแล้วรสชาติมันเข้าเป็นแนวใดพี่น้อง เม้นมาบอกแด่เด้อ หรือว่ามันมีแต่สีซื่อๆบ่ รสชาติมันก็คือกับข้าวเฮากินคู่มื้อนี่บ่ หรือว่ามันเป็นรสชาติหวานบ่ สิเอาแต่โตมันเป็นดอกเนาะ มันจั่งสิออกสีหลาย หมุ่นหมด พอเลยพี่น้องเอ้ย เต็มกะต่าเลย น่าสิใช้ได้หลายเลยแหละ โอ้ เต็มตา ไปทางใดก็เห็น คันว่าดอกสีดินนี่พี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่บ่ได้อึด หลายอีหลีหลอพุ้น โอ้ย มื้อนี้เห็ดปวกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเอาดอกสีดินเนาะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นแนะนำว่าไปเฮ็ดแนวนี้แนวนี้ สิลองเบิ่งพี่น้อง รสชาติข้าวมันสิเป็นแนวใด ซ้ำบ่ได้เอาพี่น้องมื้อนี้ เต็ม หลายอีหลีหลอเด้ อยู่บ้านเฮานี่ มันบ่มีผู้ใดอันนิยมกินเนาะ บ่ว่าประเทศลาวดอกพี่น้อง อยู่บ้านนาโมงเนาะ เมืองไชภูทองนี่ โดยเฉพาะอยู่บ้านนาโมงซะ เอาจ่อๆ ลางเทื่อหม่องอื่นเขาเจ้ากินเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน นี่ เพราะว่าก็มันสิว่าบ่มีไผกินนะ มาหาเห็ดยามใดก็เห็น มาเข้าป่านี่เห็นโลด ว่าแต่พ้อฤดูฝนมา เข้าป่าปุ๊บแล้วเริ่มเห็นโลด กับอยู่หั่นแหละ บ่มีผู้ใดเอาจักเทื่อ สังเกตว่าบ่เห็นมีการหักการหยัง งัวควายก็บ่กินอีก เขยหล่าก็คิดว่าน่าสิบ่มีอันไผกินเนาะในบ้านนี่นะ ป่ะพี่น้อง เมือก่อนบาดนี้ ได้แต่ดอกสีดิน เต็มกะต่าเลย โอ้ย ดอกสีดินหรือว่าดอกเทียน ดอกเทียนเนาะ นี่เต็มกะต่าเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอลาเลยเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี